สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ 18 มิถุนายน 2565 โดย Liverpool Daily by Sir-Oh ซึ่งวันนี้ผมก็ได้คัดข่าวเด่นประเด็นดัง มาแบบเน้นๆ 5 ข่าวให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ก็เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ มั่นคง การันตี และมั่นใจได้ คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ ส่วนเพื่อนๆที่อยากจะสนับสนุนช่องของเรา ก็สามารถเลือกซื้อสติ๊กเกอร์ไลน์เชียร์เรดฟุตบอลทีมของทางช่องได้ ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเช่นเดียวกันครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยประเด็นข่าวเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของนักเตะภายในทีมของเรากันก่อนเลย จากการไปรับใช้ทีมชาติของพวกเขาในช่วงปิดฤดูกาลนี้ ก่อนหน้านี้เวอร์กิล ฟานไดค์ปะกลังดัชแมนของเราก็เป็นคนหนึ่งที่ได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์การแข่งขันในรายการ Nations League ว่ามีแต่จะทำให้นักเตะได้รับบาดเจ็บเพิ่มมากยิ่งขึ้น ล่าสุดก็ดูเหมือนว่าสิ่งที่เขาได้พูดเอาไว้จะกลายมาเป็นความจริง เมื่อวันมีการยืนยันออกมาแล้วว่าดีโอโก้ โชต้าแนวรุกตัวเก่งของเราได้รับบาดเจ็บจากการไปรับใช้ทีมชาติโปรตุเกสของเขา อาการบาดเจ็บดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นตั้งแต่เกมที่โชตาลงสนามช่วยทัพฝอยทองเผชิญหน้ากับทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาก่อนจะเป็นฝ่ายปราชัยไปแบบหวุดหวิด1-0ด้วยกัน ดาวเตะวัย 25 ปีถูกส่งลงสนามมาในนาทีที่ 62 ของการแข่งขันและลงเล่นจนจบเกมก่อนจะมีการยืนยันออกมาในภายหลังว่าเขาได้รับบาดเจ็บที่บริเวณกล้ามเนื้อจากเกมนัดดังกล่าวและล่าสุดทางทีมชาติโปรตุเกสก็ได้แถลงยืนยันซ้ำออกมาอีกว่าในตอนนี้เขาอยู่ภายใต้การดูแลของทีมแพทย์อย่างใกล้ชิด ดีโอโก้ โชต้ากองหน้าของเราได้รับบาดเจ็บที่บริเวณกล้ามเนื้อตอนท้ายของเกมที่พบกับทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์แถลงการจากสมาคมฟุตบอลโปรตุเกสระบุ หลังจากที่เขาได้เข้ารับการตรวจที่กรุงเจนีวา มันก็มีการยืนยันออกมาแล้วว่ามันเป็นอาการบาดเจ็บที่บริเวณต้นขา เขาถูกส่งลงสนามมาในนาทีที่ 62 ของการแข่งขันแทนที่ทางราฟาเอล เลอาในการแข่งขันนัดที่ 4 ของกลุ่ม 2A สำหรับทัวร์นาเมนต์ Nations League ให้กับทีมชาติโปรตุเกส ลิเวอร์พูลได้รับการแจ้งข้อมูลทั้งหมดที่เกิดขึ้นและกระบวนการต่างๆเกี่ยวกับตัวนักเตะตั้งแต่เขาอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ซึ่งเป็นหน้าที่ความรับผิดชอบของทีมแพทย์จากทีมชาติ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่ 2 ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูอีกหนึ่งดีลสุดช็อกเมื่ออดีตนักเตะเก่าของเรากำลังจะได้กลับมาสู่สโมสรอันคุ้นเคยอีกครั้งหนึ่ง เขาคนนั้นก็คือทางเจสเปียริงอดีตนักเตะจากทีมเยาวชนของเรานั่นเองหลังจากเจ้าตัวกำลังจะได้ย้ายกลับมาร่วมถิ่นแอนฟิลด์ในบทบาทนักเตะควบตำแหน่งโค้ชไปพร้อมกันด้วย ตามการรายงานข่าวจากทางลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อวงในของสโมสรก็ได้ระบุว่าดาวเตะวัย 33 ปีจะเข้ามาเป็นโค้ชให้กับทีมเยาวชนชุดอายุไม่เกิน 18 ปีของสโมสรเพื่อช่วยฝึกสอนบรรดานักเตะดาวรุ่งของเราทั้งหลาย ขณะเดียวกันเขาก็จะถูกใช้งานในทีมชุดอายุไม่เกิน 21 ปีในโควต้านักเตะอายุเกินเพื่อแข่งขันในรายการพรีเมียร์ลีก 2 ให้กับทีมของเราได้อีกด้วย ผู้ที่ดำเนินการในเรื่องนี้ก็คือทางอเล็กซ์ อิงเกิลทอปผู้อำนวยการอะคาเดมี่ของเรานั่นเองหลังเขามองว่าประสบการณ์ของทางสเปียริงและความมีจิตใจเป็นเดอะเรดของเขาจะช่วยส่งผ่านไปยังบรรดานักเตะหนุ่มของทีมได้ เป้าหมายของการดำเนินการในครั้งนี้คือการผลิตนักเตะจากทีมเยาวชนของเราป้อนขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของทางเยอร์เก้นคล็อปให้มากขึ้นอันเป็นแผนการระยะยาวเพื่ออนาคตของทีมนั่นเอง ทั้งนี้หน้าที่หลักของทางสเปียริงนั้นจะเป็นการทำหน้าที่เป็นโค้ชเพื่อช่วยงานทางมาร์คบริดวิลคินสันนายใหญ่ของทีมชุดอายุไม่เกิน 18 ปีของเราส่วนการลงสนามให้กับทีมชุดอายุไม่เกิน 21 ปีนั้นจะเป็นหน้าที่ที่รองลงมา ตัวของสเปียริงเองเคยเป็นอดีตกัปตันทีมชุดอายุไม่เกิน 18 ปีของสโมสรในอดีตและผ่านการคว้าแชมป์ FA Youth Cup ร่วมกับทีมของเรามาแล้วก่อนที่เขาจะทะลุขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่และได้ลงสนามไปทั้งสิ้น 55 นัดด้วยกัน ไปกันต่อเลยกับข่าวที่ 3 ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูเรื่องราวของนักเตะที่เตรียมเก็บข้าวของย้ายออกจากสโมสรของเราไปในอนาคตอันใกล้นี้กันบ้างดีกว่า นั่นก็คือทางทาคุมิ มินามิโนะดาวเตะสารพัดประโยชน์ทีมชาติญี่ปุ่นหลังจากเขาไม่ได้รับโอกาสลงสนามมากเพียงพอนับตั้งแต่ที่ย้ายมาจากทางเรดบูลซัลซ์บวร์กมาร่วมถิ่นแอนฟิลด์ย้อนกลับไปเมื่อเดือนมกราคมในปี 2020 แม้จะทำผลงานได้อย่างสุดยอดในเกมฟุตบอลถ้วยอย่าง FA ครับและคาราบาวครับที่ซึ่งเขาคว้าดาวซันโวได้ในการแข่งขันทั้งสองรายการเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาและเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยให้ทีมคว้าแชมป์มาครองได้สำเร็จ ทว่าในเกมลีกเจ้าตัวกลับไม่สามารถสอดแทรกขึ้นมายึดตำแหน่งภายในทีมได้เลยและได้รับโอกาสลงสนามอย่างจำกัดโดยได้ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกครบ 90 นาทีไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นตลอดทั้งซีซั่น นอกจากนี้การย้ายเข้ามาของทางดาร์วินนูนเยสหัวหอกตัวใหม่ก็ยิ่งจะทำให้โอกาสการลงสนามของมินามิโนะในทีมของเยอร์เก้นคล็อปลดน้อยถอยลงไปมากกว่าเดิม นั่นทำให้เขาพร้อมจะย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยเจ้าตัวก็ได้รับความสนใจจากหลายสโมสร ไม่ว่าจะเป็นลีดส์ยูไนเต็ด เซาท์แฮมป์ตัน วูฟแฮมป์ตันวันเดอเรอร์ ฟูแล่ม และ RS โมนาโก อย่างไรก็ตามล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางพอล จอยส์นักข่าวระดับ tier หนึ่งจากทางเดอะไทมส์สื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษก็ได้ออกมายืนยันว่าทีมเต็งที่จะได้ลายเซ็นของเขาก็คือทางโอลิมปิกลียง ในตอนนี้ทั้งลียงและโมนาโกกำลังเปิดการเจรจากับมินามิโนะอยู่ และลิเวอร์พูลของเราก็ได้ตั้งค่าตัวของเขาเอาไว้ที่ 17 ล้านปอนด์สำหรับการขายนักเตะออกจากถิ่นแอนฟิลด์ในครั้งนี้ ไหนๆก็เปิดประเด็นเรื่องนักเตะที่เตรียมเก็บข้าวของย้ายออกจากทีมของเรากันไปแล้ว ข่าวที่ 4 ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดูอีกหนึ่งคนที่มีข่าวลือหนาหูเรื่องการจะอำลาสโมสรของเราไปกันบ้าง เขาคนนั้นก็คืออเล็กซ์ อ็อกซ์เลด-แชมเบอร์เลนดาวเตะสารพัดประโยชน์ของทีมเรานั่นเอง หลังจากเขาตกอันดับตัวเลือกในทีมของเยอร์เกนคล็อปอย่างชัดแจ้งเช่นเดียวกัน ประกอบกับสถานการณ์เรื่องสัญญาของเขาที่กำลังใกล้จะหมดลง โดยในตอนนี้เจ้าตัวเหลือสัญญากับทีมดังจากเมอร์ซี่ไซด์อีกเพียงแค่ 12 เดือนเท่านั้นทำให้มันเป็นโอกาสสุดท้ายที่เราจะขายเขาทำเงินได้ มันชัดเจนว่าตลอดเส้นทางอาชีพของเชมเบอร์เลนกับทางลิเวอร์พูลมักจะถูกอาการบาดเจ็บตามเล่นงานอยู่ตลอด จนเจ้าตัวไม่สามารถลงสนามอย่างสม่ำเสมอ จนส่งผลถึงฟอร์มการเล่นของเขาตามไปอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ นั่นทำให้การย้ายทีมออกไปจึงจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับทุกฝ่าย และเรื่องดังกล่าวก็ได้รับการยืนยันจากทางเจมส์เพียสนักข่าววงในมือหนึ่งของทีมเราไปแล้วก่อนหน้านี้ว่าเขามีชื่อติดลิสต์ที่ทีมต้องการจะปล่อยตัวออกไป ทว่าล่าสุดมันก็เกิดการพลิกผันขึ้นอีกครั้งเมื่อทางคริสบาร์คอมนักข่าวสายลิเวอร์พูลจากทางเดลี่เทเลกราฟสื่อชื่อดังแดนผู้ดีก็ได้ตีข่าวออกมาว่าอนาคตของเชมเบอร์เลนกำลังจะถูกนำมาพิจารณาใหม่อีกครั้ง ทั้งนี้สโมสรแสดงออกอย่างชัดเจนว่าจะไม่มีการซื้อมิดฟิลด์คนใหม่เข้ามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นั่นทำให้พวกเขาจึงหันกลับมาพร้อมที่จะให้โอกาสทางเชมเบอร์เลนได้อยู่ทำหน้าที่กับทีมต่อไปในการแข่งขันฤดูกาลใหม่ แม้กระนั้นหากมันมีข้อเสนอที่เหมาะสมสำหรับนักเตะเข้ามาสโมสรเองก็พร้อมที่จะปล่อยตัวดาวเตะวัย 28 ปีออกไปและหากเป็นเช่นนั้นแผนการก็อาจจะเปลี่ยนแปลงได้อีกครั้งเหมือนกัน เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ 5 ซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูประเด็นเกี่ยวกับอนาคตของทางซาดิโอ มาเน่แนวรุกทีมชาติเซเนกัลของเรากันบ้างดีกว่า เมื่อเรื่องนี้ได้กลายมาเป็นพาดหัวข่าวใหญ่ของสื่อทุกสำนักในเช้าวันนี้เลยก็ว่าได้นำมาโดยทางลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อวงในของสโมสรที่ระบุชัดเลยว่าลิเวอร์พูลได้ตอบตกลงขายทางมาเน่ให้กับบาเยิร์นมิวนิกเรียบร้อยแล้ว จากนั้นบรรดานักข่าวชื่อดังไม่ว่าจะเป็นพอล จอยส์ เจมส์ เพียส เดวิด ออนสตีน และรวมถึงฟาบริซิโอ โรมาโนก็รายงานข่าวออกมาในทิศทางเดียวกันทั้งหมดแล้วด้วย สำหรับค่าตัวในการย้ายทีมครั้งนี้จะอยู่ที่รวม 41 ล้านยูโร หรือราว 35.1 ล้านปอนด์ ซึ่งต่ำกว่าที่ลิเวอร์พูลเรียกร้องในตอนแรกอยู่เล็กน้อยที่ใกล้เคียงระดับ 40 ล้านปอนด์ด้วยกัน ทั้งนี้บาเยิร์นจะจ่ายค่าตัวของเขาในเบื้องต้นที่ 32 ล้านยูโร หรือคิดเป็นราว 27.5 ล้านปอนด์ บวกกับเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมอีก 9 ล้านยูโร หรือคิดเป็นราว 7.6 ล้านปอนด์ ทว่าในส่วนของเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมนั้นก็จะแยกย่อยออกมาได้เป็นอีก 2 ส่วน โดยส่วนแรกจะมาจากจำนวนเกมที่เขาลงสนามให้กับทางบาเยิร์นที่ 6 ล้านยูโร หรือราว 5 ล้านปอนด์ และส่วนที่ 2 ก็มาจากความสำเร็จของทีมที่ 3 ล้านยูโร หรือราว 2.6 ล้านปอนด์ ขณะเดียวกันเมื่อนักข่าวได้นำเรื่องนี้เข้าไปสอบถามกับทางฮาซาน ซาลิฮัมมิซิดผู้อำนวยการสโมสรคนดังของทางบาเยิร์นมิวนิกก็ได้รับการยืนยันออกมาในทิศทางเดียวกัน ใช่เลยซาดิโอ มาเน่กำลังจะเดินทางมาบาเยิร์นนะซาลิฮัมมิซิดให้สัมภาษณ์กับทาง Sky Sport เวอร์ชั่นภาษาเยอรมัน แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ